โอเค มาครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตกันกับวันอาทิตย์ใน promo futcaptains นะครับ ซึ่งวันนี้ก็มี mini-release มาเพิ่ม สาม ตัวนั่นก็คือคูเปอร์โกเก้แล้วก็มาริโอโกเมสตัว FUT Hero นะครับ ซึ่งอัพ stat มา เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนที่เราจะไปดู สาม ตัวที่เป็น mini-release เรามาดู เอส บี ซี ที่มาด้วยนะครับ วันนี้เป็นเจอร์แมน defor แล้วก็ลาอูนะครับ เจอร์แมน defor เนี่ยค่าทำก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ rate แปดสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับ ห้าหกหมื่นเท่านั้นนะ มาดู stat กันหน่อย ก็ stat เนี่ย work rate เป็น high low นะครับ skill move สี่เท้าสี่นะครับ แล้วก็ stat ไส้ในเนี่ย วิ่งเร็วดี finishing ก็เยอะใช้ได้นะครับ เก้าสิบสอง แต่ว่าจ่ายบอลอาจจะ drop ไปนิดนึงนะครับ ส่วนเรื่องความคล่องตัวเนี่ยมันแน่อยู่แล้ว แล้วพอเป็นสายตัวเล็กๆหน่อยมันก็จะคล่องนะครับ มันจะคล่องอยู่แล้ว agi balance ค่อนข้างเยอะ composure ก็เยอะนะครับ แล้วก็เล่นลูกกลางอากาศได้ดีด้วยนะ แต่ว่าตัวเล็กไปนิดหนึ่งแล้ว stamina แปดสิบห้า นะครับ ก็ skill ยิงครบนะสำหรับเจแมน defor เนี่ย work rate แบบนี้ stat แบบนี้เนี่ย ราคา ห้าหกหมื่นเนี่ย ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ คุ้มมากๆสำหรับ defor เดี๋ยวเราไปลองใส่เคมีในฟุตบินกันอีกทีนะครับ ส่วนลาอูก็ มันมี quest ทั้งหมดเนี่ยแปดสี่ quest หนึ่งแปดห้า quest หนึ่งแปดหกสอง quest นะครับ แล้วก็แปดเจ็ด quest หนึ่งเนี่ย ราคาประมาณ ห้าแสนกว่านะสำหรับลาอูกอนซาเลสตัวนี้ work rate เนี่ย high medium นะครับ แล้วก็ skill move สี่เท้าสี่นะครับ ก็ความเร็วเนี่ยแปดเก้าเก้าเอ็ดก็ boost มาให้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ finishing เต็มแล้วนะครับ เป็น เก้าสิบเก้า จ่ายบอลถือว่าค่อนข้างดีนะ มีlong pass ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนความคล่องตัวเนี่ยก็ดูดีเลยนะครับ agi เก้าสิบ balance เก้าสิบสาม reaction ก็เยอะดี composure ก็เยอะนะครับ แล้วก็ heading jumping ดูดีนะเล่นลูกกลางอากาศได้สบายๆเลย trait เนี่ยมียิงปั่นนะครับ แล้วก็chip shot นะลาอูตัวนี้ก็ถือว่าเป็นกองหน้าตัวหนึ่งที่ได้เรื่องอยู่นะ ทั้งจ่ายบอลเลี้ยงแล้วก็ยิงคมนะ ได้เรื่องอยู่ เอาล่ะ ถ้าใครเป็นแฟนก็เดี๋ยวผมจะไปลองใส่เคมีให้นะ ในฟุตบินนะครับ ในฟุตบินเราลองใส่เคมีเล่นดูแล้วก็เดี๋ยวไปดู สาม ตัว mini-release ด้วยนะครับ ที่มาในวันนี้ <coughs> ก็เราไปดู สาม ตัวนั้นก่อนนะครับ ที่คูเปอร์ใช่ไหมโกเก้นะครับ แล้วก็โกเมส แล้วก็ defor โอเคแล้วเริ่มที่คูเปอร์ก่อนนะครับ ราคาก็ห้าหมื่นหกนะ ไม่ได้แพงอะไรก็มาดูหน่อยว่าทำไมราคาไม่แพงครับ ก็skill move สองเท้าสองนะครับ work rate เนี่ยเป็น medium medium นะครับ วิ่งเนี่ยแปดสองแปดสี่ก็โอเคอยู่ครับ แต่ว่าจ่ายบอลค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความคล่องตัวใช้ได้นะครับ เกมรับดีนะครับ strength เยอะด้วยนะครับ ใส่ shadow เนี่ยก็วิ่งได้ประมาณเร็วอยู่นะครับ แล้วก็เกมรับเนี่ยเต็มนะ แต่ว่ามันก็ประเด็นหลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของเท้าสองนะครับ แล้วก็stat จ่ายบอลน้อยไปหน่อย แล้วก็work rate เนี่ยเป็น medium medium ด้วย ซึ่ง บางคนลองใช้แล้วอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่นะครับราคาก็ที่ ห้าหมื่นหกพัน แล้วก็ทีมชาติก็อาจจะลิงก์ยากหน่อยนะตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นอะไรนะสำหรับคูเปอร์ นะครับ ไปต่อที่โกเก้อาละตัวนี้ มาดูหน่อยครับ skill move สามเท้าสี่ดาวนะ work rate medium medium อีกแล้วนะครับแล้วก็โกเก้เนี่ยมี playmaker นะครับก็มาดู stat กันหน่อยวิ่งเนี่ยแปดหก แปดสามก็ใช้ได้นะสำหรับกองกลางและ finishing แปดสิบสองอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันไปเด่นที่ยิงไกลนะครับแล้วก็ยิงแรงนะถือว่าเป็นกองกลางที่ยิงไกลค่อนข้างดีนะครับยิงไกลค่อนข้างดีแล้วก็ เรื่องจ่ายบอลก็ดูดีมากๆนะครับทั้ง vision short pass long pass อะไรได้หมดเลยนะครับจ่าย crossing ก็ได้นะ โกเก้นี่จ่ายได้ทุกระยะนะครับถือว่าเป็นกองกลางที่จ่ายบอลได้ดีนะครับ agi แปดสิบหก น้อยนิดนึงแต่ว่าเรื่อง balance react compose อะไรพวกนี้ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็เกมรับดีนะครับ intercept เดิมๆก็เก้าสิบแล้วนะครับ stamina เก้าสิบเจ็ด ก็ stat ดูดีมากๆครับใส่ shadow เข้าไปเนี่ย วิ่งดูดี stat เกมรับก็เต็มๆแบบนี้นะครับและจ่ายบอลดีเดิมๆนะครับ stamina ก็เยอะด้วย คือสำหรับ stat ความเป็นกองกลางเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะครับสำหรับโกเก้นะไป drop เรื่องเดียวคือเรื่อง work rate เนี่ยมันเป็น medium medium นะมันเลยอาจจะไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคนไม่ติดปัญหาเรื่อง work rate เนี่ยเป็นกองกลางนี่ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยนะครับโกเก้ตัวนี้ราคาแสนสี่เนี่ย ได้ stat แบบนี้ถือว่าคุ้มอยู่นะครับคุ้มอยู่ นะทีมใครลาลิจัดหาตัวลาลิก้ากองกลาง แบบว่าครบเครื่องครบเครื่องเนี่ยโกเก้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมแต่ว่าลองดูถ้าเกิดว่าไม่ติดเรื่อง work rate เนี่ยลองใช้ดูก็ได้นะครับสำหรับโกเก้ตัวนี้ไปต่อที่มาริโอโกเมสนะครับมาริโอโกเมสเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น นะครับก็ <coughs> มาดูกันหน่อยครับ skill move สี่เท้าสี่แหม ก็ได้อัพ skill move นะครับจากตัวเดิมเนี่ยสามดาวนะครับได้อัพมาเป็นสี่ดาวนะ work rate เนี่ยเป็น high medium นะครับ trait เนี่ยมี power header นะครับก็เป็นสายโหม่งนะสำหรับมาริโอโกเมสก็เดี๋ยวผมจะเทียบกับตัวเก่าให้ดูนะครับ เทียบกับตัวเก่าแล้วเนี่ยความเร็วเนี่ยได้ขึ้นมาแปดนะครับ finishing ได้ขึ้นมาห้านะครับส่วน passing เนี่ยที่หลักๆได้เพิ่มมาเนี่ยคือ short pass เพิ่มสิบ long pass เพิ่มสิบสามนะครับก็จ่ายบอลดีขึ้นเยอะนะส่วนความคล่องตัวเนี่ย agi เพิ่มมาสิบห้า balance เพิ่มมาอีกสิบสามอีกก็ boost มาให้แบบว่าให้คล่องที่สุดนะครับ เท่าที่จะคล่องได้นะสำหรับโกเมสแล้วก็เป็นตัวที่เล่นลูกอากาศดีอยู่แล้วนะ heading เก้าสิบเก้า นะครับ stamina เก้าสิบ strength ก็เก้าสิบห้าเดิมๆนะครับ ส่วนเคมีเนี่ย <coughs> ก็ ไป engine เลยนะไป engine ก็ครบเครื่องนะครับความเร็วดีจ่ายบอลดีขึ้นแล้วก็ได้คล่องตัวไปอีกระดับหนึ่งเลยนะครับก็ น่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะครับสายยืนโหม่งสายโยนเนี่ยน่าจะชอบอยู่นะครับสำหรับมาริโอโกเมสนะ ไปต่อนี่เจอร์แมน defor นี่แหละครับราคาเนี่ยหกหมื่นสี่เท่านั้นเองนะ stat เราก็ดูกันไปแล้วเนี่ยเคมีเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นฮอกนะครับพอเป็นฮอกแล้วเนี่ยโอ้โหทั้งความเร็ว เอ่อเรื่องยิงคมและ strength มาอีกนิดหน่อยนะเจอร์แมน defor นี่ค่อนข้างคุ้มอยู่นะแต่ราคาแบบนี้ถ้าลิงก์ได้หรือว่าจะทำมาเป็นสำรองเนี่ยได้หมดเลยนะเจอร์แมน defor ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับไปต่อที่เอ่อลาอูนะครับลาอูก็เคมีนี่ผมก็ใส่ไปแล้วถ้าเป็นผมเลือกใส่อะไรผมเลือกใส่คาตาลิสนะครับเพราะว่า finishing มันเต็มแล้วความคล่องตัวมันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะพอใส่คาตาลิสไปเนี่ยวิ่งเต็มนะครับแล้วก็ได้ boost เรื่องจ่ายบอลขึ้นมาได้ครบเครื่องมากขึ้นนะสำหรับลาอูก็ ใครชอบหรือเป็นแฟนตัวยงของลาอูก็จัดมาเล่นกันได้นะครับผม เออประมาณนี้นะอัปเดตวันนี้ก็ตัว mini-release Defor แล้วก็ลาอูผมอัปเดตให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะผมแล้วก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้ไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะผมไปแล้วครับ